นครศรีธรรมราชเมืองโบราณที่มีความสำคัญทางศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่งในอดีตพระชวงศรีธรรมสกราชสามารถจัดการปกครองหัวเมืองรา,รายรอบได้สำเร็จถึง12เมืองจึงเรียกว่าเมือง12นก,กษัตย์นครศรีธรรมราชเป็นเมืองศูนย์กลางศาสนาและวัฒนธรรมซึ่งถ่ายทอดไปยังหัวเมืองอื่นๆโดยเฉพาะ เรื่องของพระพุทธศาสนานครศรีธรรมราชนอกจากจะเป็นจังหวัดใหญ่เป็นจังหวัดเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยแล้วนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้ก็คือเป็นเมืองพระพุทธศาสนาเป็นเมืองที่มีวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวัดในพุทธศาสนาฝ่ายเทราวาตแบบลังกาวงาความศรัทธาที่สำคัญที่สุดก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นความจริงที่คนปักใต้ในสมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยอมรับนับถือ จึงเป็นเหตุให้เกิดการสร้างวัดวาขึ้นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบริเวณที่เป็นหาดทรายชายทะเลของตัวเมืงองนครศรีธรรมราชซึ่งเรียกกันในอดีตว่าหาดทรายแก้วเริ่มต้นเส้นทางจาริกสแสวงบุญที่วัดสวนหลวง เขาชมความงามภาพปฏิมาก,กรรมฝาผนังซึ่งมีลักษณะเป็นงานปูนปั้นศิลปะรัตนโกสิลร์แบบพื้นบ้านและเข้ากราบสการะสมเด็จเจ้าลาวทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่นับถือของคนในท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป วัดแาวโคดเป็นวัดโบราณที่อยู่คู่เมืองนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช1861มีพระอุโบสถเก่าแก่ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่เป็นฝีมือช่างนาครศรีธรรมราชและมีภาพจิตรกรรมสีฝุ่นสมัยรัตนโกสินทร์เขียนลงบนไม้กระดานคอสองโบราณสถานเกี่ยวกับาศาสนาพราหมณ์ มีซากเจดีย์โบราณซึ่งสร้างด้วยอิฐดินเหนียวและหินปะการังวัดนาพระานเป็นวัดเก่าแก่สร้างปีใดไม่ปรากฏแน่ชัดวัดนาพระานมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณที่ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญต่างๆมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาณที่บ่อน้ำแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้คือสเสวยเมื่อคราวเสด็จประพาสนครศรีธรรมราชเมื่อปีพุทธศักราช2431วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารหรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองรวมถึงของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ภายในองค์พระบรมธาตุเจดีเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้าและนับได้ว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้วัดสวนป่านเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งภายในวัดมีศาลาการประเรียนหรือศาลาพระมิตรภายในมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดคือพระมิตร เป็นพระพุทธรูปสำริ์ปางประทับยืนที่ชาวบ้านแถบวัดสวนปานและชาวนครให้ความเคารพนับถือมานานร่วมกว่า100ปีอุโบสถวัดสวนป่านเป็นศาสนสถานที่มีความวิจิตรภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงามเป็นผลงานของอาจารย์แนบที่ชินพงศิลปินห้าแผ่นดินของจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดเสมาเมืองสร้างขึ้นหลังจากสร้างพระบรมาธาตุแล้วส8บปปีเป็นวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคาดีของเมืองศรีวิชัยพบจารึกวัดเสมาเมืองซึ่งสลักบนหินทรายเป็นรูปใบเสมานอกจากนั้นยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าบ่อน้ำวัดเสมาชัยและบ่อน้ำวัดเสมาเมือง หือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าเพลานวัดเสมาเมืองเป็นวัดที่หลวงปู่ทวดได้มาศึกษาพระธรรมและวิหารโบราณที่เรียกจนถึงปัจจุบันนี้ว่าวิหารสัมภารนอกจากนี้บริเวณโดยรอบของวัดเสมาเมืองยังมีโบราณสถานที่สำคัญในศาสนาพราหมณ์คือหอพระอีสวร สาชิ้ชาาแ,และหอบและนารายวัดพระเงินหรือเจดียักษ์เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากวัดพระาธาตุแม้ในปัจจุบันวัดพระเงินจะร้างแต่เจดีย์ยอดหักและหลวงพ่อพระเงิน ก็ยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและผู้คนที่เดินทางผ่านมาได้สักการะกราบไหว้ขอพรวัดวังตะวันตกซึ่งเคยเป็นอุทยานวังตะวันตกของเจ้าจอมมารดาปรางต่อมาได้สร้างเป็นวัดชื่อว่าวัดวังตะวันตก ภายในมีสถาปัตยกรรมที่น่าชมได้แก่กุฏิแบบหมู่เรือนไทยอายุนับร้อยปีเป็นเรือนเครื่องสับสามหลังสง่างามด้วยหลังคาจั่วที่กลุ่มเชื่อมต่อกันเป็นกุฏิที่ได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประเภทปูชนียสถานและวัดวาอารามจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระปร,ะรมราชูปมั์ วัดศรีทวีเดิมชื่อวัดท,ท่ามอนวัดศรีทวีส,สันนิฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุทยาตอนกลางปัจจุบันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธบรรยากาศภายในวัดมีความสงบรมรื่นเป็นวัดการศึกษาที่เผยแพร่ธรรมะเป็นการเฉพาะเปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้าปฏิบัติกรรมฐานและทางวัด ได้มีการปฏิบัติศาสนาิจอย่างสม่ำเสมอวัดจันทร์เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในเชิงช่างโดยเฉพาะกุฏิโบราณที่มีลักษณะทางศิลปะและเชิงช่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางปักใต้วัดใหญ่ชัยมงคลมีองค์พระประจำวัดคือพระสมณะโคโดมองค์ปรถม หรือหลวงพ่อใหญ่ประดิษฐานอยู่ในศาลานหน้าอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรแบบนั่งมีลักษณะเป็นปูนปั้นปิดทองมีพระพักและพระเสียงเป็นรูปแบบอินเดียเชื่อว่าใครได้สักการะจะได้รับพรอ,อันเป็นมงคลยิ่งวัดประดูพัฒนารามถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกว่ากิ่งจีนพระเจ้าตากที่ถูกสร้างไว้อย่างแบบกษัตริย์นครศรีธรรมราชตามธรรมเนียมจีนคือมีเครื่องสูงสำหรับพระมหากษัตริย์ที่ประกอบกันอย่างสวยงาม และทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่านครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งจึงเกิดเป็นเส้นทางจาริกแสวงบุญในมิติทางศาสนาที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของปฏิมากรรมสถาปัตยกรรมจิตกรรมวัฒนะ รำรวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีถ่งใต้แบบชาวนครและได้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่ามานครศรีธรรมราชที่เดียวเที่ยวครบทุกมิติ